สวัสดีค่ะ มาพบกับมลลี่ฟอร์ด ฟอร์ดสุขุมวิท หกสิบสอง อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มนจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถรุ่นนี้กันเลยนะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ว่าเขาแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ สวยขนาดนี้ต้องไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็น สี่ ประตู Wildtrak มาพร้อมเครื่อง สองพัน นะคะ จับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะคะ เป็นเทอร์โบนะคะ ขับ สี่คูณสอง นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับออปชั่นแพ็กเกจเสริมนะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็จะได้แพ็กเกจต่างๆมากมายนะคะ รวมไปถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ด้วยสีพิเศษของเขาเป็นสีสีเหลือง yellow นะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของตัว เสริมแพ็กเกจ ห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาเลยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่านะคะ ออปชั่นมาเต็มมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ชุดแต่ง เริ่มจากตัวด้านหน้าของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ จะเป็น Ford ฟอนต์ตัวใหญ่แบบนี้เราได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้รถดูดุมากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟสามจุดด้วยนะคะ หล่อและก็เท่มากๆเลยนะคะ ตัวด้านล่างนะคะ ในส่วนของชายกันชนเขาจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็นะคะ ตัวกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ เป็นสีเทานั่นเองนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างนะคะ ต่อด้วยตัวไฟนะคะ ไฟของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นไฟในส่วนของตัว C-Cam นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ก็จะครอบเป็นตัว ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ชุดตกแต่งของเขานะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ต้องบอกว่านะคะ หล่อและก็เท่สุดๆไปเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อหมุด หก นิ้วนะคะ แต่ในส่วนของตัวหมุดเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าให้เลือกเป็นสีดำแต่ขอเป็นหมุดนะคะ เราก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ ปกติจะเป็นสีเงินนะนะคะ นี่เลยหล่อๆนะคะ ถัดมาจะเป็นตัว ยางนะคะกับตัวแม็กนะคะ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบ นะ จะใช้เป็น Monster นะคะ เอ ที วัน นะคะ แล้วก็ขนาดซีรีส์เบอร์ยางของเขานะคะ ตัวนี้ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับลายแม็กมาเวลนะคะ คลิปเงินนะคะ ตัดกับดำนะคะ ซึ่งทำให้เข้ากับตัวรถแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ แก้มข้างของเขาก็เป็นสีกาไฟนะคะ กับสีดำด้านนะคะ เป็นคำว่าเทอร์โบนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราเพิ่มออปชั่นแพ็กเกจเสริมเราจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามานะคะ กล้องมองรอบคันนะคะ กระจกก็จะเป็นสีกาไฟออกสีเทานั่นเองนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าได้ทำการนะคะ ติดสติกเกอร์เป็นชื่อลูกของลูกสาวเนาะนะคะ ก็เลยทำให้ดูแบบสวยงาม แล้วก็ลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์แบบเรียบหรูนะคะ แต่ดูแพงนะคะ มีคำว่า Ranger อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์มนติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบารองมือจับนะคะ มีคำว่า Ranger ตัวสีแดงนะคะ ตัดกับตัวรถเลยนะคะ สีดำด้านนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวลายสติกเกอร์ของเขาสวยงามมากๆนะคะ ถัดมาด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะมีครอบไฟท้ายให้นะคะ ครอบไฟท้ายก็ทำให้เพิ่มความดุดันกับตัวไฟด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วสวยงามมากๆหล่อแล้วก็เท่สุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเติมแต่งอะไรเลยนะคะ สวยอยู่แล้วนะคะ ตัวฝาท้ายของเขานะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสปอร์ต คือถ้าเป็นรุ่นเก่านะคะ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะแบบธรรมดาเรียบๆนะคะ ตัวใหม่เป็นแบบสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนะคะ คำว่า Ranger ตัวนี้เขาก็ ปั๊มลงไปที่ฝากระโปรงเลยนะคะ เป็นฟรอนต์นะคะ บันไดก็จะเป็นบันไดสีกาไฟพร้อมกับสีดำด้านนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ Wildtrak ฟอนต์ตัวนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่นะ นี่นะคะ หล่อเท่ๆเลย ด้านหลังมีกล้องให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะบอกแล้วใช่ไหมคะว่ารถรุ่นนี้นะคะหล่อและก็เท่สุดๆไปเลยนะคะ
ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ
ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะคะติดต่อมนเข้ามาได้นะคะ
ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak เขาก็จะมี roll bar ให้แล้วก็ ในส่วนของ liner นะคะ
ที่เบอร์โทร
ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ
ศูนย์หกหนึ่งสามห้าศูนย์ เก้าห้าห้าห้านั่นเองนะคะมนฝากไว้กดไลค์กดแชร์เพจเลิฟคาร์ให้มนด้วยนะคะ
นี่เลยหล่อๆเท่ๆกันไปเลยนะคะ
แล้วก็เพจมลลี่ฟอร์ดนะคะ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดีๆนะคะ แล้วก็นะคะ ลูกค้าท่านไหนถูกใจนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ